ทันได้หาแนวมากินอีกอยู่ กล้วยก็เบิดกินแล้วมื้ออื่นซื้อมาสองหวีมื้อวานนี่แหมเบิดแล้วแหมพี่น้องกินกล้วยเก่งเลยซื้อมาสองหวีเบิดแล้วซื้อกล้วยมาสองหวีเกลี้ยงตับบ่ยังเนาะได้ไปหามากินใหม่อีกอะมีโอกาสสิได้หากล้วยหาหมากแตงโมมากินต่ออีก <laughs> กินโมหมากแตงโมก็กินมื้อมื้อสองมื้อก็เบิดกินหมากแตงโมกับข้าวกินสามเวลาเนาะมีไปกินกับหยังนี่บักหลาน้อยก็บ่ยอมไปกินข้าวอั่นอันนั้นคือสิบ่มักอาหารเม็ดสีอันนี้ดอกมักสีแดงซะได้บุสิไปเปลี่ยนอาหารใหม่ให้อยู่งวดหลังอาหารซองก็กินเบิดแล้วไปกินอาหารเม็ดต่อแล้วบัดนี้อาหารซองเบิดแล้วหลานน้อยกินอาหารซองแล้วอันพี่น้องทางอั่น YouTube ก็มาโยนอั่นให้อยู่พี่น้องซุมมื้อนั้นก็มาโยนโยนอิหยังก็เอิ้นโยนดาวให้อยู่โอ้ยเจ็บขาเจ้าของก็เฮ็ดดาวโยนบ่เป็นเลยบ่ได้ไปโยนคืนให้เขาเจ้าจักคนเลยเฮ็ดบ่เป็นอิหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะคุณยายน่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่บัวมารับชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะมาทักทายให้กำลังใจค่ะ